สวัสดียามเช้าครับผม สวัสดีพี่น้องครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ อ้าว เศร้าๆครับพี่น้อง รับจอบหมางโพ่น โพ่นหนึ่งครับ ยุงขางเนี่ย ครับ หมางโพ่นแล้วครับ หาทางขึ้นครับบัดนี้ มายืนอยู่บนหลังคันนะครับ เอาดินครับ เอาดิน เมื่อวานนี้ไม่จบครับ โอ้ เมื่อวานงานไม่จบครับ เหลืออยู่ พอกระเทินครับผม เป็นหยังพ่อกระเทินมาว่า โอ้แค่เรียบอลยางแล้ว แค่เรียไม่หมุนหนึ่งตัว สองคันเหมือนเดิมครับ เมื่อวานได้ห้าสิบกว่าเที่ยวครับ สองคันคนละยี่สิบห้าเที่ยว อืม คนละยี่สิบห้ายี่สิบหกเที่ยว ยี่สิบเจ็ดเที่ยว
ไอ้เจ้าหลงค่ะ กัปตันเราก็ อานนท์ค่ะ อานนท์ ผู้ควบคุมเครื่องจักรค่ะวันนี้ นายอานนท์ ลุ่มยางหลวง ส่วน ผู้ควบคุมเจ้าใช้ไรค่ะ กัปตันโหลนล้อเหล็กค่ะ พี่น้องครับ เอาเทิงสิเอาครับเทิงสิเอาค่ะอ๋อ <laughs> เริ่มเฮ็ดงานค่ะพี่น้องเริ่มเฮ็ดงาน สระคันคู่ค่ะสระคู่ คู่สระค่ะ โอ้ น้องใหม่น้องใหม่ครับ เรื่องดินมันก็เริ่มสิ นั่นแน่ค่ะ ไต่คันคูค่ะ ไต่คันคู จวดจวดค่ะ วิ่งงานสองคันค่ะ วิ่งงานสองคัน คันใหญ่ตักใส่สามสี่บาทมันก็เต็มแล้วค่ะ แต่ว่าแฮ่งเปลืองน้ำมันค่ะพี่น้อง คันสิเอามาตักดินใส่ดำซื่อค่ะ เป็นรถน้อยก็ได้ค่ะพี่น้อง สำหรับรถใหญ่พู้นล่ะค่ะ ห้าหกคันเรียงมาเลย จั่งค่อยคุ้มค่าน้ำมัน เราบ่มีเราก็จำเป็นล่ะพี่น้อง มันมีแต่คันใหญ่ ตอนเช้าดินบ่ทันอยู่ตัวปานใดค่ะ มันยังจื้นจื้นอยู่
ครับพี่น้อง โชเฟอร์ใหม่วันนี้ วันแรกครับทำงาน น้องอานนท์ ครับ แรกๆเลยนะครับผมหัดขับเลยนะ เบื้องต้นตอนนี้ก็ความระมัดระวังก็ ยัง อืม ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีใครเก่งตั้งแต่แรกเริ่ม อัดไม่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็โอเคอยู่เรียนรู้เร็วอยู่ครับ พี่ พี่พี่ โอ้ พยายามเลี้ยวเบื้องข้างซ้ายน้ำ กระจกเลี้ยวเบื้องข้างซ้ายน้ำ สังเกตเบื้องมาข้างซ้ายเนี่ย สังเกตเบื้องข้างซ้ายมันมีอย่างแน่ เลี้ยวเบื้องข้างซ้ายมันมีอย่างแน่เวลาเขามานี่ เวลาเขามาหน้างานเห็นว่าตอนี่นี่นี่เห็นตัวตอนี่ตอเด้นี่ ระวังมันสิเวลามันถอยมามันสิกวดเอานี่ ปึ๊บกวดไปเวอร์พังงาเด่นเห็นว่าเวอร์เราเด่นเห็นว่านั่น <laughs> สังเกตเบื้องน้ำ ลงเลยลงเลย ไว้ไว้ตัว เดี๋ยวรถไถมาดันดู อืม สิกวาดต่อเนี่ย อ่ะออยเลอร์รถไถมา ใส่เทอร์โบเข้าไปลูกนึงครับแรงขนาดเลย เอาละเอาละ เอามาอย่างนี้ มาจั่งซี้ เราสิแทงดาเขาหันบ่ อ๋อ ยากอยู่เด้อ งานนี่ แคบ หักสุดๆเลย เดี๋ยวถอยก่อนโยกอีกก่อน เออ เอาดาเข้ามาวันนี้ซิดดาเข้ามา อีกหน่อยอีกหน่อย พอดำเลย เดินหน้าเดินหน้า